พบกับ BNG Estate Class นะครับคลาสสำหรับนายหน้าเริ่มต้นจนถึงนักพัฒนารายย่อย
ประเด็นแรกเนี่ยนะคะอาจจะต้องถามพี่บอมก่อน
ครับ
ในเรื่องเสาไฟฟ้าก่อนค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เสาไฟฟ้าเนี่ยในโครงการเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องแบบเอ่อมีมีอะไรที่ต้องเป็นมุมมองหรือว่าต้องมีข้อจำกัดอะไรไหมคะ
ครับ ก็คือในหัวข้อนี้พี่กุ้งพี่หนึ่งกำลังจะบอกทุกคนในเรื่องของการคิดค่าพัฒนาว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
สิ่งที่จะต้องนำมาใส่ในการพัฒนาเบื้องต้นที่เราจะเริ่มเรียนรู้กันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หัวข้อแรกพี่พี่หนึ่งพี่กุ้งถามว่าเรื่องของเสาไฟฟ้าเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์อะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะขอได้
อืม
ตามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยถ้าเป็นภูมิภาคนะ
ใช่ ค่ะ
ของงานถ้าเป็นโครงการก็คือเข้าไปใช้ได้เลยเขาทำให้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นภูมิภาคเนี่ย <coughs> มันก็จะฟรี 140 เมตรแรก
ค่ะ
นะครับ อันนั้นก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย แต่ก็ต้องมีเงื่อนไขในการขอของลูกบ้านที่ซื้อที่ดินในลักษณะแบ่งแปลงไปนะครับพี่พี่กุ้ง
อืม ค่ะ
แต่มันก็จะมีบางอย่างที่เป็นพลิกเล็กที่น้อยนะพี่หนึ่งนะก็คือว่าผมต้องบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเราขึ้นป้ายหน้าที่ดิน
อืม
อันนี้สำคัญนะครับ
อ่านี่คือสำคัญนะครับว่าถ้าเราขึ้นป้ายหน้าที่ดินว่าเป็นการแบ่งแปลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วการไฟฟ้าเข้ามาดูว่าเป็นลักษณะเชิงพาณิชย์
อืม
ส่วนมากเขาจะไม่ยอมพี่พี่กุ้งครับเขาจะไม่ยอมให้เราเนี่ยใช้เงื่อนไข
อืมค่ะ
140 เมตรแรก
ร้อยสี่
อืม
อันนี้
สิบเมตรแรกก็ต้องเสียเงินแล้วนะครับตรงส่วนนี้
เสียเงินครับ
อืม
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆที่เป็นนักพัฒนารายย่อยเริ่มต้น
ค่ะ
ต้องคำนึงถึงคอร์สตัวนี้เป็นสำคัญนะครับเสาไฟฟ้าเนี่ยก็เอาเรื่องนะพี่หนึ่งผมบอกเลยนะครับ
อืม อืม
ถ้าอย่างสมมุติว่าเราแบ่งแบ่งแบ่งย่อยได้ อ่า ไม่ถึงไม่ถึงเก้าแปลง
ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้โชว์ป้ายโครงการ
ครับ
เราก็มีโอกาสที่จะไม่ต้องเสียตรงส่วนนี้
พี่หนึ่งกำลังจะบอกว่า ถ้าก้าวแปลงเล็ก ๆ ยิ่งเป็นมรดกด้วยเนี่ยอย่าเพิ่งไปขึ้นป้ายโครงการเอิกกระเลิก
ใช่ใช่ค่ะ อืม
ขอให้มันเสร็จก่อนก็ได้
อืม
นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการขอไฟฟ้ามันต้องต้องใช้เวลาพอสมควร
อืมค่ะ
นะครับ เพื่อนๆถ้า save cost ตรงนี้ได้เนี่ย มันก็จะเป็นการการดีมากๆพี่กุ้งครับ
ค่ะ
ดังนั้น
ต้นทุนตัวแรก
ใช่ต้องต้องขอทิ้งไว้สักระยะหนึ่งก่อน ให้ไฟฟ้ามาลงให้เรียบร้อยก่อน ขอเลขบ้านข้างในก่อนอันเนี้ย
ค่ะ
หลังจากที่เราแบ่งแปลงเสร็จแล้วนะครับ
อืมค่ะ
ประมาณนั้น
ต้นทุนตัวแรกผ่านไปคือ
ค่ะ
ไฟฟ้า
ก็เรื่องเสา
ไฟฟ้า
อันนี้สำคัญเลยเพราะหลักๆ
เสาไฟฟ้า
สาธารณูปโภคหลัก ๆ เลย
ดินไม่มีไฟฟ้าเนี่ยก็ขายยากพี่พี่หนึ่งนะทุกคนมันขายยากนะมีที่ดินไม่มีไฟฟ้า
เพราะว่าเขาจะกังวลไงคะว่าเข้าไปแล้วจะยังไงต่อ
ครับ EP ที่แล้วที่เราพูดถึงกันในเรื่องของมรดกกับที่เราเขาเรียกว่าต้นทุนที่เรามัดจำหรือซื้อด้วยเงินของเราบางส่วนเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยก็อย่ามองข้ามเด็ดขาดเสาไฟฟ้าเนี่ยนะครับเรื่องไฟฟ้าเนี่ยถ้าถ้าเราเราอยู่ในที่หนึ่งไร่สองไร่แล้วไม่เกินเก้าแปลง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าเพิ่งขึ้นป้ายว่าเราทำในเชิงพาณิชย์
อืม
ไปขอไฟฟ้าก่อนอาจจะขอเลขบ้านจากทางอบตเทศบาลก่อน
ค่ะ
แล้วก็ทำเรื่องขอไฟ
อ่า
อ่าตีกรอบระยะเวลาเท่าไหร่ก็ขอให้เสร็จก่อน
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับนักมือใหม่นะครับ เริ่มต้นเล็ก
มือใหม่ใช่ใช่
ๆแบบนี้ก่อนจะดี
อ่า
ค่ะ
ที่สุด
ครับ
นะ
ค่ะจะได้ save cost ไปนิด
ประมาณ นั้น
ใช่
นึงค่ะ
อ่าอันดับแรกแล้วนะเสาไฟฟ้า
ไป
ค่ะ